ขอขอบคุณเพจตกภูเขาเจอเคล็ดวิชาที่อนุญาตให้เรานำมังงะมาทำได้นะครับ นี่คือเพจ ฝากไปกดถูกใจเพจผู้แปลด้วยนะครับ หุบเขาโกลาหล เจียงเฉินหุบเขาโกลาหลนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายและกลุ่มโจรภูเขา หลานต้องอยู่ใกล้ๆลุงไว้นะ เข้าใจแล้วครับลุง ท่านลุงพวกมันซุ่มโจมตีพวกเราอยู่ข้างหน้าครับ ว่าไงนะ ฮ่าฮ่าเจียงเฉินหลานคิดมากเกินไปแล้วลูก พวกเราเพิ่งออกมาได้ไม่ไกลจากตระกูลนัก พวกตระกูลฉินไม่กล้าทำอะไรพวกเราแถวนี้หรอกนะ ใช่แล้วเจียงเฉินมีความสามารถมากมายนะ แต่ก็ยังขาดประสบการณ์อยู่ แต่ไม่แปลกมันเพิ่งเป็นครั้งแรกที่เจ้ามาที่นี่มันจึงไม่แปลกที่เจ้าจะกลับ ถ้าหากไม่เชื่อข้าก็ลองดูด้วยตาของท่านเองละกัน เจียงเฉินหลานจะทำอะไร ในเมื่อพวกแกมาที่นี่แล้วจะมัวมุดหัวอยู่ทำไม ไม่คิดเลยว่าแกจะเจอพวกข้าได้ไอ้หนู แต่ก็ช่างเถอะยังไงพวกแกทุกคนก็ต้องตายวันนี้ อะไรกันมีคนหลบอยู่จริงด้วยแถมยังเป็นเฉินจาง เฉินจางจากตระกูลจินเขาเป็นหนึ่งในสิบผู้สุดยอดผู้เชี่ยวชาญ แสดงว่าเขาเองก็เป็นคนฆ่าพี่น้องของพวกเรา โถ่แบบนี้ไม่ดีแน่ เจียงเฉินเดี๋ยวลุงถ่วงเวลาให้เจ้ารีบหนีไปซะ ฮึ หนีงั้นเหรอ แกสินะเป็นคนฆ่าพี่น้องของตระกูลข้า เจียงเฉิน เป่ง หืม <laughs> แกคงเป็นเจียงเฉินสินะ แกกล้าดีมากที่มาทำร้ายน้องสาวของข้า วันนี้แหละเป็นวันตายของแก นั่นมันเฉินเจาที่เกิดมาพร้อมพลังศักดิ์สิทธิ์ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในระดับเจ็ด แต่พลังของเขานั้นเทียบเคียงกับคนที่อยู่ในระดับเก้า แย่แล้วนายน้อยหนีเลย ยะ เขานั้นแข็งแกร่งจริงๆ ไปลงนรกซะดาบสะบั้นหัวหมี แกล่นหาที่ตายเองนะ ตายซะ อ้า ปะเป็นไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เฉินเจาดวลดาบแพ้งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้เจียงเฉินนั้นมันอ่อนแอกว่าชัดๆ แล้วทำไมเขาถึงแข็งแกร่งแบบนี้ได้กัน ใครบอกพวกแกล่ะว่าข้าอ่อนแอกว่ามัน อ้า พลังวิญญาณแดงระดับสองเจ้าเด็กนี่มันไม่ธรรมดา อ่า ตอนนี้เจียงเฉินคือสุดยอดอัจฉริยะวัยเยาว์ อีกไม่นานตระกูลเฉินของพวกแกก็จะพังพินาศแน่ เราไม่สามารถปล่อยให้เจ้าเด็กนี่รอดไปได้เด็ดขาด พวกแกทุกคนไปฆ่าไอ้เด็กนั่นมันให้ได้ ทุกคนปกป้องเฉิงเฉินเร็วเข้า ย่า เป่ง ย่า ย่า ฆ่าพวกมัน อ้า เจียงเฉินแกตาย แกบังอาจมาฆ่าคนของตระกูลข้า อย่าอยู่เลย เจียงเฉินหนีเร็ว จอมยุทธระดับจิตโจมโจมพร้อมกันแบบนั้นไอเด็กนั่นไม่รอดแน่ ขนาดระดับเก้ายังทำอะไรข้าไม่ได้ คิดหรือว่าคนอย่างแกจะฆ่าข้าได้ ไปตาย ว้า เย่นายน้อยสุดยอด ฆ่าพวกมันเพื่อนายน้อยเร็วครับ อะไรกันขนาดสามคนยังเอามันไม่อยู่เลยงั้นเหรอ เฉินจางแกมัวมองอะไรอยู่ฮะ เออเทปยอดหน้าแม่ง เออ